สวัสดีครับ คนเลาะหิม Channel ครับ มื้อนี้มาหาเห็ดเผิ่งครับพี่น้องครับ ฝนตกได้ หาแรกกันได้อาทิตย์กว่าๆนะครับพี่น้อง ท่ามน้ำ ท่ามน้ำหี ไปหานะครับบ่บ่มียังบ่ออกพี่น้อง เลยมาหาทางหนองบาดนี้ เนี่ยแถวๆเคยออกเลยพี่น้องเลยแถวนี้ มาย่ำใดบ่เคยผิดหวังเด้แถวนี้ มาเงียมไปนำกันต้องใส่สายตาดีๆเนี่ยจักหน่อยเนาะ อุ้ยผุนเห็นแล้วพี่น้อง ออกอีหลี ออกอีหลีครับ ออกอีหลีพี่น้อง เห็นบ่ โอ้ แห้งปานนี้ก็ออกเนาะ เห็นดู ดอกเห็ด ดอกเห็ดเพิ่ง ถึงสิบานก็ยังพอ พอแกงได้อยู่เนาะ เอาถุงมาใส่ เก็บออกก่อน ดอกแรก พอได้แกงอยู่ นี่ โอ้ โอ้ได้กินเป็นคนแรกอีกแล้วปีนี้ก็ได้ แกงเห็ดเพิ่งอยู่แล้วสันมาเรียง อีกสองดอก เนาะ ดอกก็บ่ค่อยงามปานใดเนาะ แห้งๆนี่พี่น้องเอ้ย ดินแห้งๆแต่ว่าออก โอ้พี่อีกดอกนึง ออกใกล้ๆกันตอนนี้ อืม เห็นบ่นี่ ดอกน้อยๆดอกนี่ นั่น ได้แกงตัวพี่น้อง โอ้ยพี่อีกดอกหนึ่งโอ้ดอกนี้งามดอกนี้ โอ้คุณอีกสองดอก โอ้ ได้แกงพี่น้องได้แกง โอ้อีก สามดอกเนาะ อันนี้มึงดูนี่ เห็ดเพิ่งนี่นี่ <laughs> เห็ดตับเต่า เห็ดตับเต่าหรือเห็ดเพิ่งเนี่ยดิ โอ้ได้แกงดีพี่น้อง โอ้สุดเยี่ยมเลย สามดอกนี่โอเคอยู่ มีแต่ดอกงามๆอยู่ หาหมูมันอีกก็นะ ต้องมี ออกเป็นหมู่ เออเออเออ เป็นป่ากระโดนเลยพี่น้องเอ้ย มันก็น่าจะออกน้ำป่ากระโดนนี่ละ พี่อีกดอกหนึ่ง พี่น้องพี่โอ้ดอกงามเลยดอกนี่ เห็นบ่นี่พี่ โอ้ย ดอกงามๆเลยดอกนี่พี่ ตั้งโคงมกอยู่พี่ เห็นบ่นี่ งาน ได้เกียงตัวเอาบาด ออกดอกเดียวใส่มองนี่ เห็นอีกแล้วพี่น้องเห็นอีกแล้วนี่ดอกมัน เห็นบ่น้อบัง ได้แกงพี่น้องได้แกง ออกบริเวณแถวๆนี้ละ น้องดอกนี้ บานแล้ว บานก็ยังพอเอาได้อยู่ เอาครับ โอ้บัง พี่ดอก เอา พอเกียงได้ยังพอเกียงได้อยู่ หาต่อไป